ว้าว อันนี้แมว อันนี้ปลา อันนี้แก๊งนรกครับ
ผมเป็นคุณครูถ่ายทอดความรู้เป็นครูสังคม ได้หมดมีทุกอารมณ์ หลากหลายหลากมุมสังคมเชิญมารับชมช่องครูนานเจ้าว่า เป็นนานเป็นครูก็ได้เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุกคน อยากรู้อยากถามอยากชมเชิญมารับชมช่องครูนานเจ้าว่า เป็นนานเป็นครูก็ได้เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุกคน อยากรู้อยากถามอยากชมเชิญมารับชมช่องครูนานเจ้าว่า อยากรู้อยากถามอยากชมเชิญมารับชมช่องครูนานเจ้าว่า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้ครูหนานอยู่ที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรนะครับ วันนี้ปานักเรียนมา ทัศนศึกษานะครับ ก็จะมีนักเรียนหลาย ๆ โรงเรียนนะครับ ที่มาทัศนศึกษาวันนี้ โดยโรงเรียนเราตอนนี้กำลังเข้าชม ออยู่ในห้องนะครับ เข้าชมเกี่ยวกับ ระบบสุริยะจักรวาล อยู่ในห้อง ตอนนี้ก็มีนักเรียนหลาย ๆ โรงเรียนนะครับมา เดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศการทัศนศึกษาของนักเรียนมัธยมวันนี้ครับผม เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ศูนย์อุทยาน ดาราศาสตร์สิรินธรตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วครับ วันนี้บรรยากาศดีครับไม่มีแดด นี่นักเรียนมัธยมโรงเรียนเทศบาลสันป่ายางนอมครับ วันนี้พานักเรียนมาทัศนศึกษาครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังเดินทางมาถึงนะครับ นี่ นี่นี่ครับ ทางมาถึงแล้วครับ นี่ นี่ครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ครับไม่มีแดดเลย โอ้เฮฮามาก เดี๋ยวเราจะไปตรงโน้นนะครับเนี่ยตรงโดมนี่จะเป็น อ่าท้องฟ้าจำลอง เดี๋ยวจะไปตรงโน้นนะครับ นี่ ที่เห็นไกลๆเนี่ยเดี๋ยวคุณอานจะซูมให้ดูนะครับ ที่เห็นไกลๆนั่นคือหนึ่งในความอัปยศของระบบราชการ นั่นก็คือป่าแหว่งครับ ที่เขาสร้างบ้านพักของผู้พิพากษาแล้วก็โดนคนเชียงใหม่ประท้วงไม่ให้สร้างนะครับตรงนั้นตรงนี้เขาก็ปล่อยนะครับไม่มีคนอาศัยนะครับ อาจจะเป็นปล่อยให้ป่ามันปกคลุมเองนะครับให้ป่ามันขึ้นเอง ไม่มีคนอยู่อาศัยนะครับ นี่หนึ่งในความอพยศ ครั้งหนึ่งนะครับป่าแหว่งถ้าใครอยากรู้ลองไปเซิร์ชดูนะครับคำว่าป่าแหว่ง นี่ ตอนนี้ก็พักผ่อนก่อนนะครับระหว่างที่เดินทางมาถึง เราก็พักผ่อน นี่ คนขี้ให้ นี่ ตอนนี้ระหว่างพักผ่อนนะครับเดินทางมาถึง ก็พักผ่อนก่อน เดี๋ยวจะเดินไปเป็นแถวนะครับเดินไปตรงโน้นครับที่โดม เราจะเดินไปเป็นแถว
ไปใส่เสื้อแขนยาวเอาเก็บในเป้เลย ไปออก ไปก่อนเก็บออก
ไปครับเข้าสู่ อ่า ที่ที่เขาจะอ่ามีท้องฟ้าจำลองครับนี่ นี่ก็เดินไปแล้วครับ นี่ นี่ก็จะเดินนะครับ อันนี้แก๊งนรกครับ
น้ำลายย้อยค่ะน้ำลายย้อย
ไปครับเดินไปต่อครับนี่
อย่าบัง
ไปแล้วครับไปไปเดินไป ตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นสู่ ที่เขาจะให้ความรู้นะครับ นี่ ก่อนที่จะเข้าไปก็ต้องมา รวมแถวตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเข้าไป ในโดมนั่น เป็นแถวนะครับ นะครับ มาที่จุดรวมพลนี่ก่อนนะครับ อย่างพูดดำคุมุมคุมุมแบบนี้ <laughs> อ่าที่มหนึ่งนี่ก็จะเงียบๆหน่อย นี่ ชิลิ แฟน พอเข้ามาในโดมก็จะมีประมาณนี้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับระบบสุริยะ นะ นี่นี่ครับอันนี้คือ ภายในโดมที่เราเข้ามานะครับ เดี๋ยวนักเรียนก็จะได้มาหาความรู้อยู่แถวนี้นะครับ ตอนนี้นักเรียนก็เข้ามา เป็นความรู้ทั้งนั้นเลยครับ กำลังจะเข้าสู่นะครับนี่ ตามลำดับนะครับนี่ เราจะเข้าไปชมแล้วครับ ว้าว อันนี้แมววันนี้ปลาแมวแมว
หนูเบบี้เอง อยากกินไก่ อยากกินไก่ เบบี้อยากกินไก่
โอ้อะไรดำๆนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่ วิวสวยงามมากครับเพราะว่าวันนี้ไม่มีแดด อย่างที่คุณหนานเคยบอกนะครับเนี่ย นี่นะครับนี่คือ ที่ได้กล่าวไว้เมื่อกี้นะครับอ่าเป็น ความอัปยศครั้งหนึ่งของวงการราชการไทยเนาะ นะครับถือว่า ไม่น่าที่จะไปสร้าง ในพื้นป่านะครับ นี่เป็นตีนดอย สุเทพนะครับ นะครับ นี่น่าจะเป็น เขาเรียกว่า อุทยาน ดอยสุเทพปุยนะครับประมาณนี้นะครับนี่ แล้วก็จะไปสร้างตรงนั้นตอนนี้ไม่มีคนอยู่นะครับตรงนั้น เขาจะให้ต้นไม้เนี่ยมันปกคลุมเองนะครับ ไม่ให้คนขึ้นไปอยู่นะครับ เนี่ย เขาเรียกว่าป่าแหว่งครับ นี่ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบ ของ อุทยาน ดาราศาสตร์สิรินธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อำเภอแม่ริม นี่ครับนี่บรรยากาศนี่ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ ถือว่านักเรียนได้เรียนรู้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ นี่นะครับกำลัง ช่วงพักรับประทานอาหารนะครับ นี่ นี่กะเพราไข่ดาว ยืดไข่ดาวไปเฟิร์สเลย นี่ครับนี่ นี่ นี่ นี่ครับกินข้าวกับบรรยากาศเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ นี่ ดูบรรยากาศกินข้าววันนี้ครับ วิวหลักล้าน วิวกินข้าวหลักล้านครับโอ้ นี่ นี่ ล้ำก็
ลำครับ หมูครับหมูไม่สุก
ว่าไปเลย ไอ้ฟ้องแม่ครัวโรงเรียนเนอะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
นี
เอ เอส เอ็ม
่
อาร์ จับจับ
อีคิวล้ำก็ อืม นี่ อร่อยไหมข้าวหอม จิลิ เออ เกี่ยข้าวแมว อ้ำ นี่ครับ กะเพราไข่ดาว
ขนาดน้ำลายย้อย
นี่ดูวิวดูวิวด้วยกินข้าวพอวิวปุ้นแก ด้วย เออ
เฮ้ยทำไมอะไรทำไมคุณหลาน
ของแปลก นี่เขาถ่ายวิดีโอค่ะ นี่พอวิวปุ้นกินข้าวตัวพอวิวปุ้นเออ ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ มาทัศนศึกษาของนักเรียนมัธยมโรงเรียนเทศบาลสันป่ายางนอมวันนี้นะครับ ก็มีความสนุกสนานเฮฮานะครับ ธรรมดานักเรียนเวลาได้ไปที่ไหนกับเพื่อนๆนะครับ มันจะแตกต่างกับเวลาไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับก็จะ อยู่ด้วยกันนะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับนี่มีหลายๆโรงเรียนนะครับมาตอนนี้นี่นี่นะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับคุณหนานก็เอาบรรยากาศของการทัศนศึกษาของนักเรียนโรงเรียนเทศบาลสันป่ายางหนอมณ อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณหนานจ๊ะว๊ะด้วยนะครับแล้วคุณหนานจะมาถ่ายทอดเรื่องราวอะไรอีกต่อไปไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ช่องคุณหนานจ๊ะว๊ะสวัสดีครับ